สุขภาพนิดหนึ่งเพิ่งไปผ่าตัดมาด้วย
สิ้นปีเลยฉลองสิ้นปี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เลยก็คือเป็นซีสต์ที่เส้นเสียงค่ะแล้วก็ จะกำลังจะเข้าผ่าตัดแล้วก็ดมยาสลบขึ้นเขียงไว้ปุ๊บคุณหมอส่องกล้องดูซีสต์หาย
อ่าฮะ ฮะ
คือคนอาจจะชีพหายแต่ของหนูซีสต์หายมาหายไปเลย
มี เออ
คือเหมือนพอมันเกิดจากสารคัดหลั่งแล้วมันสามารถแตกเองได้อะไรเงี้ยแล้วมันน่าจะอยู่กับหนูมาสักพักหนึ่งแล้วด้วย
ก็คือมันแตก
เหมือนเสียงค่อยใช่มันแตกไปเองแบบ God
เอ้าก็ไม่ต้องขึ้น
so God
ก็
เขียงไปแล้ว
ก็ไม่ผ่า
ซึ่งคือเก็บแล้วดมยาสลบดมยาตลกตลกเล่นๆค่ะไปลองนอนห้องผ่าตัดดู
ดมยาเรียบร้อยไปแล้ว
อ๋
บ้าง
อ่า
ใช
อก็โชคดีไป
่
เราต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่
ลงนะฮะ
คะตอนนี้
ก็ จริงๆมันมีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ได้แต่ว่าก็คือใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม อ๋อตอนนั้นที่แบบว่ามันเริ่มมีอาการว่าอาการเป็นยังไงมาลิ
ก็เหมือนเสียงจะทุ้มลงเรื่อยๆแหบลงเรื่อยๆลมน้อยลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน energy ที่เราจะใช้ร้องเพลงได้เยอะๆเลยมันก็น้อยลงเพดานมันต่ำลงอย่างเงี้ยค่ะพอตัดออกไปก็ยังเสียงแหบเหมือนเดิมน่าจะเป็นที่เสียงหนูเองแล้วก็
อ่า
อันนี้
มันก็อันนี้แต่นี่คือแหบ
คือก่อนที่จะขึ้นผ่าตัดเราก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนที่จะดมยาหรือว่าดมยาก่อน
ก็คือ2วันก่อนนะคะแบบว่าเพิ่งสอดกล้องเข้าไปดูแล้วว่ามันก็คือยังอยู่แล้วตัดสินใจจะผ่าใช่ไหมคะ 2วันถัดมามาจะผ่าอีกทีหายไปแล้ว
อ่า อ่า
ไปแล้วแสดงว่ามันแตกไปแล้ว
ใช่แตกไปแล้วแต่ว่าดีกว่านะคะคุณหมอบอกโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากแต่ว่าพอมันแตกเองเหมือนร่างกายเรา heal ตัวเองมันก็จะรักษาได้ไวกว่าใช่
ไม่เป็นเหรออ่าดีกว่าผ่าตัด
อืมอ่ะ
ปีนี้จะมีเพลงไหมอ่ะเพลงใหม่มี
ปีนี้จะมีเพลงค่ะขอให้ทุกคนด้วยนะคะอัลบั้มปล่อยมา2ปีแล้ว
อ่า
<laughs> ก็เดี๋ยวคิดว่าจะมีหลายๆเพลงออกมาให้ได้ฟังอ้อแล้วก็อีก2วันปล่อยเพลงในสตรีมมิ่งนะคะชื่อเพลงว่า
อ๋อ
Wow Wow นะคะก็
เอาเพลงนี้มายังไงครับเพลงนี้
เพลงนี้กับทำกับโปรเจกต์ของ 88 Rising นะคะแล้วก็
อ่าฮะ
feat กับX Collab กับ Warren Hill นะคะเป็นศิลปินที่เท่มากๆคนหนึ่งเลยค่ะ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ